นานานาคนคนคน
Thank you very much for come see me.
Him have baby.
Okay, thank you. Nice to meet you. Good night.
โลกนี้เรื่องราวเรียงราย
Okay. Okay.
ความ
Hello. See you tomorrow นะ
Let's go.
โอ้วันนี้ให้ทิปด้วย โอ้ thank you.
Mike, nice to meet you.
โอ้ nice to meet you.
คนมันเคยรู้จัก
โอ้จับมือด้วย thank you
หากมองหน้าไม่รู้ใจ
โอ้ย thank you เลยว่ะ
แต่สิ่งที่เห็น
Okay, thank you.
ไม่เป็นอย่างคิดมาก
Bye.
มา
Thank you. Bye bye.
ย
Nice to meet you too. Good night.
เลยต้องหา
Sleep well.
ทาง
Thank you.
ตามไป เจอไปดู
Thank you very much. Thank you. Bye bye.
ให้รู้ให้ลึกกว่าที่
เป็นผู้หญิงบาร์นี่นอกจากจะต้องอดกลั้น เสแสร้ง แล้วก็ยอมเปลืองเนื้อเปลืองตัวแล้ว ในบางครั้งยังต้องผจญกับความไม่ศิวิไลของแขกผู้มาเยือนจากแดนศิวิไลอีกด้วยนะครับ
Why you not pay for me?
You go up there, pay. Are, are you sure?
Go back pay. Yeah, go back with me pay bill.
Are you still on bike?
Not for me, for he I don't know.
Yeah, you look me.
I go back.
All right.
ไม่ใช่ครับนี่นะคะ
วิ่งตามอีกแล้ว Slowly อะ
เอามาไอ้มี่กันนั่งไปกับมันสิ
I I with I go with you.
Okay.
Oh, slowly อะ
คนแต่วิ่งหนีกันหมดเลย อีกสองคนวิ่งเข้าไปข้างใน
เฮ้ยเดี๋ยวต้องตามไปที่มันเลยจิ้ม
เออ
โอ้ยรองเท้าไม่ได้ใส่ เดินเท้าเปล่ามาเลย ก็ก็วิ่งตามมันกลัวแบบว่ากลัวเขาจะไปไกลแล้ว กลัวจะห้าไม่เจออย่างเงี้ย หาเลยอีก เลยวิ่งไหม
วิ่งเลยวิ่ง
เจ็บตีนด้วยระวังรถนะคะ เลยอีกแล้วไอ้บ้า Give me power.
Night time
Thank you. Thank you.
Come and go. Come and go.
นี่แสดงว่าเขาจงใจจะไม่จ่าย แล้วก็ว่าจงใจนะ ถ้าเกิดเขาไม่จงใจนะเขากลับมาขอโทษใหญ่เลยขอโทษ I sorry I sorry นี่เมื่อกี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณลืมใช่ไหมไม่พูดละ
เอ่
ได้เลย
อ
แต่ก็ยังดีให้ติปยี่สิบบาท
นี่อาจจะเป็นวิบากกรรม <laughs> ของคนที่ทำบาเบีย
รอบเนี่ย
<laughs> เท่าที่ดู การเป็นเจ้าของบาร์หรือว่าการทำงานบาร์เนี่ย ไม่ใช่ของง่ายๆนะบางครั้งต้องแบบมีลูกเล่น
ทุกอย่าง
คือต้องแบบต้องเคี่ยวอ่ะ
ใช่ค่ะต้อง ต้องแบบว่า
ต้องใจถึง ต้องเสแสร้ง
ค่ะต้อง
ต้องเปลืองตัวต้อง
ต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ต้องทำได้ทุกอย่าง แล้วแขกเนี่ยมันมาไม่เหมือนกัน บางคนมานิสัยดี บางคนมานิสัยไม่ดี บาง โอ้สารพัดทุกวิธีทางทางอะเหมือนว่าต้องมารยาทุกอย่างเลย ต้องทำทุกอย่างให้ได้น่ะ
คือโดยหน้าฉากนี่ก็คือต้องอดกลั้นต้องเสแสร้ง
ต้องอดกลั้นอดทนใช่ค่ะ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
พูดว่าเสแสร้งอาจจะเป็นแง่ลบ คือต้องอดทนว่าอย่างนั้นเถอะ
อดทน อด อดทนมากกว่าค่ะ
อืม
อดทนและอดกลั้นด้วย แล้วก็ต้องอดออมด้วยค่ะ
ลึกๆรู้สึกยังไง
บางครั้งเนี่ยเบื่อไม่อยากได้แล้วแบบไม่อยากทำแล้ว จะทำไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมานึกถึงลูกกับพ่อแม่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ทำให้เรามีกำลังใจอีก
มีความสุขกับชีวิตทุกวันนี้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าว่ามีความสุขไหม ที่วันนี้ที่ความสุขก็คือ มีความสุขและก็ภูมิใจ ที่ทำให้พ่อแม่แล้วก็ลูก อยู่กินอย่างสบายได้
คือเงินร้อยเงินพันเมื่อก่อนมันแลกมาด้วยความขมขื่น
คมคืนมาก็จะได้มา
เจ็บปวด
บางครั้งเนี่ยนะ ได้เงินจากแขกมาแล้วเนี่ย เอาเงินมานั่งดูนะ แบดู มันก็แค่กระดาษใบเดียวเองนะ ทำไมกูจะต้องเสียตัวกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมจะต้องอันนั้นแค่เงินแค่ห้าร้อยนี่เองนะ ฝ้ายจะให้เข้านอนจนเสร็จอะไรอย่างเงี้ย คิดนะบางครั้งอะ คิด คิดเลยแหละ จนกระทั่งแบบเราต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับสิ่ง สิ่งที่เราทำอยู่อะ ถ้าเราทำไม่ ถ้าเกิดเราปรับตัวเข้าไม่ได้เนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับสร้างทุกข์ให้กับตัวเองขึ้นอีกอะ ก็เลยทำให้คิดว่าต้องปลงแล้วอะ คิดว่าตัวเองต่ำต้อยตลอดอะ ทำงานพัทยานะ ยิ่ง ยิ่งเวลาเรานั่งอยู่หน้าบาร์นะ แต่ถ้าเกิดเรา เราไม่เรียกแขกนะ เจ้าของร้านก็จะว่าเรานะ คือเราต้องเรียกตลอดอะนะ ฮัลโหล welcome อะไรเงี้ย ต้องเรียก ถ้าเกิดเราไม่เรียกเนี่ย เจ้าของร้านก็จะด่าเราว่าเราอย่างเงี้ย ว่าทำไมไม่เรียกแขกล่ะอะไร ปากไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเรียก บางครั้งเรียกนะ เรียกไปแล้วมือเดี๋ยวก็ไปจับฝรั่งไปเงี้ย มันก็สะบัดมือเราอะ ทำให้เราคิดว่า โอ้โห กูเนี่ยมันเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่อยากจะให้เราจับเลยหรือไงอะไรอย่างเงี้ย คิด คิดตลอดแล้ว เจอตลอด เจอทุก ทุกอย่าง ทุกวิ ทุกอย่างที่ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลย เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเราไม่ใช่คนนะ เมื่อเราเป็นตุ๊กตาอะไรสักอย่างที่ ที่เขาจะซื้อเราไปขย้ำขยี้ทำยังไงก็ได้อย่างเงี้ย บางคนไม่ให้เกียรติเราเลยนะ พวก พวกแม่ค้า พวกคนที่เราไปซื้อข้าวอะไรข้าวอย่างเงี้ยนั่งกินในร้านอะไรเงี้ย เขามองเราเมื่อในสายตาแบบว่าดูถูกอะ ถ้าไปกับฝรั่งอย่างเงี้ย มองไม่ดีแล้วอะ ช่วงที่แย่ก็คือช่วงที่เอาลูกไปอยู่ด้วยอะค่ะ
ตอนนั้นอายุ
เพิ่งกำลังหัดเดิน กำลังหัดเดินก็ ก็ตีว่าขวบหนึ่งอะละ ไปอยู่ในนั้นมัน ยิ่งแบบ ยิ่งทำให้เราแบบเสียสุขภาพจิตไปใหญ่เลยอะ คือเราจะต้องเริ่มงานประมาณสักห้าโมงเย็นอย่างเงี้ย ตอนกลางวันเราตื่นมาต้องมานั่งป้อนข้าวให้ลูก ที่เราจะต้องซื้อข้าวนะข้าวเนี่ยต้องซื้อทุกวันกล่องละยี่สิบบาทแล้วอะ เอามาป้อนลูกก่อน ป้อนป้อนแล้วพอห้าโมงเข้างานปุ๊บเนี่ย ต้องอุ้มลูกไปจ้างเขาเลี้ยงอะวันละร้อย อุ้มลูกไปเนี่ยถือตังค์ไปด้วยร้อยหนึ่ง ขนมอีกถุงนึงนมอีกอะ ต้องเอาไปให้พร้อมอะ ทุกอย่างอะ เป็นบ้านที่ติดกับบาร์เบียร์น่ะ เป็นห้องเช่าแคบมากเลยอะ นั่งทำงานในบาร์นะไม่ไม่เคยเป็นสุขเลยเพราะระแวงกลัวลูกจะไปหยิบปลั๊กไฟแล้วไฟช็อตลูกเราตายกลัวลูกจะตกบันไดอะไรเงี้ยคิดสารพัดเลยอะแต่ก็ต้องทำแล้วลูกเนี่ยจะต้องนอนตอนกลางคืนตอนกลางวันลูกก็ต้องตื่นแล้วแต่เราจะต้องนอนตอนกลางวันน่ะเราเนี่ยต้องเตรียมไว้เลยนะก่อนนอนเนี่ยต้องไปซื้อขนมซื้อนมเนี่ยทิ้งไว้ในห้องเลยกะว่าลูกตื่นมามันจะได้กินเองหยิบกินเองเราได้ไม่ต้องตื่นล็อกประตูให้อย่างดีปลั๊กฟงปลั๊กไฟนี่ต้องหยิบให้สูงที่สุดเลยอะต้องระวังทุกอย่างเลยอะก็ถึงจะหลับได้พอเลิกงานในบาร์ปุ๊บอย่างเงี้ยก็ต้องไปเรียกเขาอะไปแบกลูกเรากลับห้องและบ้านที่เราอยู่นะมันก็เป็นบาร์เบียร์น่ะแล้วก็มีฝรั่งต้องการผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ต้องไปนอนกับเขาห้องข้างๆที่เราลูกอยู่อะนอนข้างๆนอนกับแขกอยู่เงี้ยเวลาลูกตื่นก็ต้อง วิ่งไปเอาลูกก่อนเลยเงี้ยฝรั่งมันก็คงจะทุเรศอะ มันก็บอกทำไมเธอเอาลูกมาอยู่ด้วยก็เล่าให้เขาฟังนะ ทางที่เขาก็บางคนว่ามันก็ไม่เอาแล้วบางคนให้เงินไม่เอาก็ให้เงินแต่บางคนเอาแล้วก็ให้เงินด้วยอะไรเงี้ย
บางทีคำปลอบประโลมก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคำพูดเสมอไป การ์ดจากใจที่ทำด้วยมือทั้งสองใบนี้ แทนคำนับพัน ที่สะท้อนถึงความรักความรู้สึกและความเข้าใจ ที่ลูกมีต่อแม่ นี่รูปนี้เลยใช่ไหมป้อ ที่ป้อวาดเนี่ย
ครับ
วาดอยู่นานหรือเปล่าเนี่ย
ห้าชั่วโมงครับ
นะ ทำไมถึงอยากวาดรูปนี้
ใจมันใจมันตั้งมาเองครับ
<laughs> รูปคุณนี่ร้ายนะคุณไหม <laughs> นี่เป็นไหมไปถ่ายมาจากไหนรูปนี้
ที่พัทยาค่ะแฟนฝรั่งคนฮอลแลนด์พาไปถ่ายค่ะ แฟนก็มีไปด้วย
อ๋อ
แต่บัดนี้จะย้ายมาก็เลยมาไว้บ้าน
อันนี้วาดให้แม่ตอนไหนเนี่ย
ใกล้ๆปีใหม่ครับ
ใกล้ๆปีใหม่ อันนี้วาดรูปอะไรเนี่ยมีความหมายอะไรเนี่ยระฆังนกแล้วก็เนี่ยเด็ก
ทำไมถึงชอบระฆังล่ะลูก
หรืออะไรเนี่ย
แม่ชอบตีระฆังไว้นะ
แม่ชอบตีระฆังที่ร้าน
ชอบตีระฆังครั้งละเก้าที
อ๋อ
อ๋อมีอยู่ครั้งนึงค่ะจำได้เลยไปวัดกับลูกที่นครปฐมค่ะไปขอระฆังกับลูกเก้าทีอ๋อ
<laughs> อ๋อ
อ๋อ นึกออกแล้วค่ะค่ะแล้วลูกก็ถามทำไมแม่ขอเก้าทีล่ะครับก็เลยบอกว่าเพื่อฉะเพื่อเลขเก้าเป็นเลขที่นำโชคเออจำได้แหละไปนครปฐมค่ะไปเยี่ยมพ่อเขากลับมาก็เลยแวะวัดกันที่นครปฐมอะค่ะที่องค์พระเจดีย์อะค่ะก็เลยไปขอระฆังก็จะเคาะรอบโบสถ์เลยอะอ๋อ
อื ม อ๋อ ก็เลยมีมีความหมายในทางที่ ดีเป็นเอ่อเป็นเข้าใจเข้าใจ
แม่ขอระฆัง
นี่ อยู่ที่
เขียน อ่ะให้ป้ออ่านเองดีกว่า
บอกอ่านอ่านดังๆลูกอ่านให้ลุงฟังลูก
ขอให้แม่ทำอะไร ยิ่ง ยิ่งขึ้นไป มีแต่ความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มีชื่อเสียงสกุลที่โด่งดังตลอดไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยคุ้มครอง แม่ของข้าพเจ้าด้วยรักแม่ตลอดเวลาจากป้อกราบเท้าคุณแม่ที่เคารพ
นี่เขียนเองเลยหรือเปล่า
คิดเองครับ
เขียนเอง แล้วคิดเองหรือเปล่า
คิดเองครับ
นี่ปลื้มไหมได้รูป
ปลื้มค่ะอ่านวันแรกก็ร้องไห้อะค่ะ
เหรอเออ
อ่าน อ่านบ่อยมากเลยอ่านในห้องเลยค่ะก่อนนอนก็จะมาอ่านแล้วก็จะร้องไห้อะค่ะ
อืมแล้ว เพิ่งมีนี่หรือว่ามีตลอดมา
เพิ่งมีครับ
เออทำไมก่อนหน้านี้ไม่ไม่ไม่ได้ทำให้แม่แล้วพอมาปีนี้ถึงแบบ
ก็เลยว่าลูก
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็ยังคิดไม่ถึงว่าลูกจะทำได้ขึ้นขนาดนี้
เขาอาจจะแบบ เข้าใจแล้วก็เห็นใจแม่
ขนาดมี่ขนาดมี่ยังพูดเลยว่าลูกมี่ทั้งสามคนยังไม่มีหัวคิดแบบนี้เลย
อืม อืม
โลกมีเรื่องราวเรียงราย
แล้วนี่จะเอาไป
ก็นึกไม่ จะไปเคลือบค่ะ
นำความหมายซ่อน
เคลือบ
เอาไว้ก็ดูตอนโตค่ะ
อยู่ ไม่ออกไปค้น
อืม
ไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงบาร์หรือว่านายกสมาคมสตรีอะไรสักอย่างหนึ่งความรักที่มีต่อลูกก็คงจะยิ่งใหญ่งดงาม
รู้ใจ ที่ เป็นอย่างคิดมาก
และมีคุณค่าไม่แตกต่างกันนะครับและลูกเองก็สามารถจะรักชื่นชมและก็บูชาแม่ของเขาได้ไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไรก็ตาม
ตามไปเจอไปด
คงจะดีไม่น้อยนะครับ
ูคุยกันให้รู้ให้ลึก
ถ้าเราใช้ความรักเป็นเกณฑ์ในการตีราคาและแบ่งชั้นผู้คน
จะยอม
เดี๋ยวมาติดตามคนค้นคนช่วงต่อไปครับ
นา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 คนคนคน